สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เรียนรู้วิธีการปลดล็อกเครื่องซักผ้า Electrolux และรีเซ็ต โปรแกรมของเครื่องซักผ้า Electrolux ใน Ultimate Care สามร้อย กันนะครับ กรณีที่หน้าจอไม่สามารถเปลี่ยนโปรแกรมหรือปลดล็อกได้อย่างนี้นะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ แอล โอ ซี อย่างนี้ วิธีการปลดล็อกง่ายๆ คือการกดปุ่ม ไอน้ำนะครับ แช่ไว้ จนขึ้นคำว่า unlock เราก็จะสามารถปลดล็อกได้ สามารถเลือกอย่างอื่นได้ หรือในกรณีที่ หน้าจอค้าง ไม่สามารถปลดล็อกหรืออะไรได้เลยนะครับ วิธีการรีเซ็ตโปรแกรมโปรแกรมค้างนะครับ ให้เราหมุนไปที่โปรแกรมแรกคือผ้าฝ้ายนะครับ กดปุ่มสองปุ่มที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็น่าจะเป็น ตั้งเวลาจบกับสตาร์ทนะครับ ใหม่นะครับ อ่ากดจนไฟมันวิ่งอย่างนี้นะครับ ประมาณ ห้า วินาทีเราก็มาปิด มันก็จะคลายล็อกให้เราได้นะครับ คอยดูนะครับ มันจะไม่ขึ้นคำว่าล็อกให้แล้วแล้ว อ่านะครับ จะไม่มีคำว่าล็อกแล้วครับ เครื่องก็จะทำงานได้ปกติ นะครับ